สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่โอเว่นกับเพื่อนๆ จะมาปิ้งบาร์บีคิวกินกัน ก่อนจะไปดูเนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเรา เป็นกำลังใจให้พี่โอเว่นกับเพื่อนๆ ในการแคสเกมต่อไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
เดี๋ยวค่อยไปแต่งทีหลังเดี๋ยวกูสอนมึง
<laughs> จมูกยาวกว่าปากอีกเลย ไอ้เบิร์ดดูจมูกกับปากนี่
<laughs>
ไอ้นี่ดู <laughs> นี่ไม่ใช่เกมการปิ้งบาร์บีคิวนี่มันเกมอาร์คชัดๆเลยเว้ย จอยมาเร็วอยากปิ้งบาร์บีคิวแล้ว มีใครอยากกินบาร์บีคิวเนื้อหมาบ้างเรามากินบาร์บีคิวหน้าบ้านไม่ได้จะไปออกสนามรบอะไรที่ไหนนะ
โอเคก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนได้ก็ได้
ถ้าไฟไหม้ไม่ต้องโทรเรียกรถดับเพลิงอะมันมีนักดับเพลิงแล้วไอ้บ้าน
ไอ้ไรละ
ตัวอะไรเนี่ย ก่อนจะไปดูกันก็ต้องทักทายกันก่อนสวัสดียามเย็นคนดูทุกท่านไม่ว่าจะเป็นน้องๆสาวๆหรือคนเฒ่าคนแก่ฮะ
ไอ้ที่ใคร
ใครอะ
เออไข่อะ
ใครอะ
ไข่อะ
ใครวะ และนี่ก็คือน้องผู้โชคดีในคลิปนี้ยี่แน่จากคลิปไปแล้วยินดีด้วยส่วนคำถามในคลิปนี้นั่นเหรอ คำถามมีอยู่ว่าถ้าคนดูมาปิ้งบาร์บีคิวคนดูจะปิ้งบาร์บีคิวเนื้ออะไรนะลงไปตอบด้านล่างเยอะๆเลยนะแล้วจะประกาศผู้โชคดีในคลิปถัดไป
เฮ้ย
เล่นไงอะเล่นไงอะใครเล่นเป็นบ้างเพิ่งซื้อมาเล่นเอง
เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะมันมีขวามันทำอะไรอ่ะ
เนี่ยเรามีเตาของใครของมันเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาบอก
เฮ้ยไปไหนไปไหนเบส
ไม่ฆ่ามันทำไม
เอ้ยทำไมทำอย่างนี้ฆ่าเพื่อน
เอ้ยไม่ตายเลยเหรออ๋อกดคิวไปการปามีด
เนี่ย
อันนี้ไง
กดจะโคกเลยได้ achievement ด้วย
มาดูเรื่องนะมาดูเรื่องนะมาดูดิมาดูดิ
เฮ้ยทำไมมือหมุนมือหมุน
อะไรวะ
ฮะ
แล้วทำไมมันถึงเขียนว่าถุงนอนอ่ะ
แล้วพิซซ่าทำไงอะโอ้ปะ
เอ้ยแมงวันคือ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแมงวันขึ้นหน่อยความว่าไง
เราเอาเนื้อปล่อยทิ้งไว้นานไปเราโยนทิ้งอะ
โอ้ยแมลงวันเป็นเยอะมากเลย
เอ้ยไปปลูกผักหน้าบ้านด้วยว่ะเศรษฐกิจพอเพียงไม่ต้องไปซื้อปลูกกินเอง
เอ้ยใครฉี่เอ้ยหยุดอยู่นี่
เอ้ยอย่าเลยปาด
เอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
เอ้ยอ๋อรู้แล้วมันต้องเปิดนะครับ
มันบอกว่ามันขาดเชื้อเพลิงอะ ถ่าน
ก็นี่ไงเชื้อเพลิงเนี่ยนี่
โอ้นี่ไง
อะไร เฮ้ย
ลูกบอลเล่นบอลกัน
เรียบร้อย เปิดเตา เฮ้ย
เออออกไป
เล่นอะไรเนี่ยเอ้ยทำงาน
นี่ไงติดแล้ว ต้องเอาถ่านมาใส่เฮ้ย เฮ
อ้าวเฮ้ย้
ยเหรอวะ
ไม่ดูว่า
เฮ้ยแล้ว
เอาดิ
ปิ้งบาร์บีคิวเหอะอย่าฆ่ากันเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ๊ยปวดฉี่ ฉี่ ปวดฉี่ช่วยด้วย
พอได้แล้ว
ปวดฉี่ทำไงดี
เฮ้ยอะไรน่ะเอ้ย
โอ้อาหารทัน
ปวดฉี่ทำไง
เออนี่ปลาไม่ใส่ซะเลย
มันไม่ขึ้นเตือนด้วยนะมันปล่อยตรงนั้นเลยเว้ย มันปวดฉี่อ่ะมันอัดไม่เป็นอ่ะมันไม่มีหูรีดแต่ตัวละครเราอ่ะ
อ๋อนี่ไงเนี่ยมีเต็มเลยมีไทม์มีเกลือมีขมิ้นมีพริกไทยเนี่ย
คุณเพอครับคุณจะทำบาร์บีคิวอะไรครับจะทำบาร์บีคิวอะไรครับ
เฮ้ยปวดเยี่ยว
โอ้ยฉี่เกลียด
โอ้ เออ เออ
เจอมาดิมาดิมาหลังบ้านลงมาหลังบ้านตามมาตามมาตามมา
แป๊บนึงขอทำก่อนแล้วจุดยังไงอะ
เอาทอสใส่ไง
ใส่เข้าไปตรงไหนอะ
ก็เทใส่เลยจะก่อนแล้วก็รอแม่งใส่ไหม
ตกใจ
เดินเข้าไปใส่ลึกๆกว่านี้
แล้วมา cooldown อยู่ใจเย็นครับใจเย็น
มันยากอะไรวะ
มัน cooldown อยู่ อ่ะ
นี่นะ
มีแต่คนถามนู่นถามนี่อยู่นั่นน่ะ
เนี่ยอ่ะ
อ๋อ
มาแล้ว
คลิกขวา โอ้เราหิวแล้วเนี่ยไม่ได้กินอะไรสักทีเนี่ย
มันใส่ไม่ได้อะเขาทำกันแล้วยังไม่ได้กินเลยกูอี
เนี่ยเราใส่แล้ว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 
เอ้าไม่ใช่นี้เหรอ
โอ้โหกระฉูดไปนู่นเลยลูก
เอา
อ๋อ
โอ้
เอาเอ้ย
อะไรเนี่ย
เข้าสู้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 
ฉี่ข้างบ้านทำตัวเป็นเด็กสมัยเมื่อก่อนเลยแบบปวดฉี่แล้วไม่ให้ไปฉี่ข้างทางอ่ะ
แล้วก็จุดไฟเอาไอ้นั่นโบทอสอะจุด
โอ้โห
นี่ไงเห็นไหมได้แล้ว
นี่
กำลังสงสัยว่าทำไม
เอาอ่ะไอ้ใครปามีดวะ
พิซซ่า
ไอ้เหี้ยฉี่จัง
โอ้ยฉี่แตกอ้า
ไปเข้าห้องน้ำไป
เฮ้ยดูพิซซ่าดิเอาพิซซ่ามาย่างนี้เลย
เฮ้ยเนื้อไหม้ไหมเนี่ย
ใครเอาเนื้อมาทิ้งไว้นอกสนามอ่ะ
ไม่ได้กินทำไมเมื่อไหร่มันจะสุกกับสุกแก
เอ้ยเจอ
เฮ้ยทำไมไม่มีของใครสุกเลยวะ
มันคือเครื่องปรุงมันต้องปรุงให้ครบหรือเปล่า
เออลองดูดิ
อ๋อทุกอย่างมันจะมี list ของมันอยู่มันต้องใช้อะไรก่อนบ้างต้องปรุงยังไงบ้าง
งั้นเราต้องไปเอาเครื่องปรุง
เฮ้ยเอาโยกไป <laughs> ไปเยี่ยว
ขอโทษขอโทษ
ไอ้โยกนะ
มันไม่มีหูรูดขอโทษ
ไปเที่ยวในห้องน้ำ
เครื่องปรุงอยู่ไหน
เนี่ย
มันทำยังไงอะอาหารอ่ะ
บาร์ บีคิวซอสพิซซ่าใส่บาร์บีคิวซอส
บาร์บีคิวซอสสีเลือดหมูอ๋อเห็นละ
อ้าวใครปามีดวะ
เอาขวางทำไมอ่ะ
Yes ปรุงเสร็จแล้วหิว
โอ้
อันนี้ต้องการอะไรนะอันนี้นี่เดี๋ยวแป๊บ
เจ้า
อ้าวเนื้อหายอ้าวแล้วเนื้อเราหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยเนื้อเราหายไปไหนเฮ้ยใคร
อร่อย
ใจ
ขโมยเนื้อเราไป
อร่อยปรุงแล้วอร่อย
โอ้ยเพอไอ้นาย
มันมีคนเอาเนื้อเราไปอ่ะ
อย่ามาขโมยอย่ามาขโมยนะเว้ย
คิว
ขโมยโอ้ยเชี่ยอะไรเอาเนื้อกูไป
เจ็ดวิ่ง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 
อะไรอ่ะมิ้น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 
โอ้ บาน
เอ๊ะในชีวิตจริงมันทำบาร์บีคิวกันวุ่นวายขนาดนี้เลยเลย
ทำไมนะ
เท เฮ้ยเราต้องการเกลือเพิ่มขอเกลือหน่อย
โอ้เกือบ
เอาเกลือเพิ่ม
อะไรเกลือวะ นี่ไงเกลือ
ขอลองใช้ของเสร็จมาเป็นที่ได้ไหม
ไอ้ป่า
คาราเมลซอสใส่เข้าไปใส่เข้าไป
บอกว่าแรงไฟน้อยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันฉี่ใส่ ไอ้นี่ มาฉี่ใส่พิซซ่าไอ้นี่มันฉี่อยู่ปลาใส่มันฉี่รั่วตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงไปแล้วยังฉี่แตกอีก
เอ้ยหยุดฉี่ดิ
ฆาตกรฉี่รั่ว
อะไรวะน้ำมันอยู่ไหนอะน้ำมัน
ขมิ้น
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดตู้ได้เดี๋ยว
โอ้ยมันไม่ร้อนเลยอ่ะเออ
มันจาน
ไอ้เกลือใส่ไปเยอะแล้วนะมันไม่เสร็จสักทีวะเค็มตายอะไตแตกแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
โอ้ยฉี่แตก
ไอ้นายไอ้นาย
Red pepper พิซซ่าฉันกำลังจะได้ทีแล้ว
Yes
โอ้
ซี่โครงสุกแล้ว
นี่ไงพิซซ่า
ผมทำเนื้อซี่โครงเสร็จแล้ว
พิซซ่า
มันต้องกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
yes เสร็จแล้วปรุงเสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าที่ของผมที่ของผม
เออได้แล้ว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 
100% 100% บางอันอ่ะมันต้องกลับด้านด้วย
โอ้
ได้แล้ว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 
เอ้ยใครชี้อะ
เอ้ย
ว้า
ชี้
กินไม่ได้โอ้คุกเกินโอ้เสียดายเลย
ก่อนนะมีคนไปฉี่ใส่อะไรไม่สุก
อร่อยรอ
โอเคละอร่อยมีใครอยากกินเมนูใช่ไหมเอ้ยอยากกินเปล่าเออ
เฮ้ยมันเร่งไฟด้วยกันพ่นนี่เข้าไปได้พ่นเข้าไป
ใช่
โรเจอร์กินเปล่าอยากกินซี่โครงใช่เปล่า
อู้ขอหน่อยสิ
อันนี้เอาวางไว้นี่นี่
กินไงอะกดแล้ว
กดตัวที
ว้าวรสชาติหมาไม่แตกโอ้ย
ไม่ได้ไหม อ๋อ้
โอ
อ๋อไม่
อะ
ฉันเห็นสิ่งลี้ลับกำลังเดินอยู่หลังบ้าน
เคอรี่เคอรี่เคอรี่แต่ว่าเคอรี่
ใครอยากกินพิซซ่าบ้าง
Yes ไก่ผมสุกแล้วทุกคนดูสิ ไก่เราสุกแล้ว
มาเป็นตัวเลยเว้ยไปเอามาจากข้างบ้านมาเนี่ยไก่ชนแน่เลยว่ะ
นี่ไอ้แกงเขียวหวานโรบินเหรอไอ้ข้ากินไก่
มัน overcook อยู่อะ
ไอ้ชีแตก
เฮ้ย ฉี่แตก
เฮ้ย
เอาใครอะ
กูไม่ได้ฉี่โว้ย กูจะกินพิซซ่าโว้ย
overcook ก็คือสุกเกินไป
เอากินไม่ได้อดกิน
ไข่ดาวผมอ่ะ
เอางั้นเอาไปเป็นปุ๋ยแล้วกันนะอันนี้
ก็มาดิครับเหมือนลอยเวน เออ
เอาอะไรวะมันหลอกมาต่อยด้วยว่ะ
ต่อย
ไม่สอนอะไรเลยเว้ยอยู่ดีเดินเข้าไปมาต่อยเลยเว้ย
อย่าแก้มือกับผมได้ใหม่ได้นะครับ
โอ้ย
ไปอยู่มุมก่อนดิ
มาดิมาดิ
นับถอยหลังเลย3 1
ฟัง
เอ้ยกินได้แล้ว
นับไปเลย
ตัวที
ตีเอาตีเอ็กดีตีตี
เอาทำอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยอะไร
ตี
อย่า อย่าไปกับผมมาที่สนามมวยดิเอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นหน้ามึง
ตี ตี
ตบ
ตีไอ้ตีเอาเด็กดิเอาเด็กตี
เฮ้ยอะไรมันตกอะไรตรงนี้
ไอ้เหี้ย
อะตี
เฮ้ยมันตกอะไรตรงนี้ออกไป
ตี
มาดิ
กู
เออต่อย
ตี
เฮ้ยไม่เฮ้ยเดี๋ยวมันไหม้เฮ้ยทำอะไร
กูตี
เออเอาไง
โอ้ขอบคุณครับใจดีจังเลย
เอ้ย
เรามา collab ช่วยกันทำดีกว่าว่ะเราจับคู่กันดีกว่าจะได้ไวๆมีงานให้ป่ะมีงานป่ะอยากได้งาน
อยากทำเบอร์เกอร์ทำเบอร์เกอร์ปะ
เอาเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
ไปเอาขนมปังมาเอาขนมปังมาขนมปังมา
ขนมปังขนมปัง
เราต้องวางของในจุดที่ <laughs> มันจะไม่มีใครยุ่งกับของเรา
คุณมาทำไมเนี่ย
อาบน้ำได้ปะ
ได้แล้วมั้ง
เฮ้ยลองนอนดิเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้
อะไรวะไม่ได้
โอ้ยอยู่ไหนอะอยากกิน
ยเบอร์เกอร์อยู่ไหนเฮ้ยขวางว่ะ
โอ้ยทำอะไร
เบอร์เกอร์ไหนออมเอาเห็นเบอร์เกอร์ปะอ่ะ
เว้นปรุงแถบทางขวานะเราปรุงแถบทางซ้าย
อ๋อได้เลยบาร์บีคิวซอสเฮ้ยมันบอกว่าเหนื่อยแล้วอ่ะต้องการนอนอ่ะ เฮ้ยได้เช้าอ่ะในเกมมันนอนแค่นาทีเดียวมันนอนจนอิ่มเลยอ่ะอย่างเราต้องนอนประมาณ 5-6 ชั่วโมงอ่ะ
ได้เลย
รสชาติ มันง้างปั๊บหันแล้ววิ่งไม่ทันเลย
รู้ว่าจะพูดอะไร
กำลังจะชมว่าอร่อยแค่มองหน้ามันปลาเลยอ่ะฉี่จะ
เลยครับ
ฉี่ทำไม ดูฉี่ดิฉี่
ไม่ได้ฉี่ ไก่ดำ
เอาเปล่ากินเปล่ากินเปล่า
โอ้ไก่ ไหมไก่ดำปีเลย
เอ้ยขอกินหน่อยหิว
เออ
เฮ้ยก็เอากดออกจากครัวเลยปะนี่ไอ้นี่อยากกินเอาลงตามลงไปกินข้างล่างไง
ฮะ เอ้ยคุณอะมาต่อยกับผมไหมหลังสวนอะ
เฮ้ยที่แตกอ่ะ
แล้ว
เอ้ยชี้แตก
เอาฉี่ไปก่อนนะฉี่
เอ้ยจะกินเองก็ได้
ฟ้าโดน
อ้าวปากก็ไม่
เพิร์ด
โด
ใครเอาพิซซ่าใส่เครื่องล้างจานวะ
โอ้
มันสกปรกไงล้างละทางขึ้นชั้นสองอยู่ไหนวะ
ทำไมไข่ฉันไปอยู่ไหน
นี่แน่ทางขึ้นบ้านชั้นสองมันควรอยู่ตรงนี้นะเว้ยเนี่ยมันควรอยู่ตรงนี้ดิบ้านไม่มีชั้นสอง
เฮ้ยตัดหญ้าตัดหญ้า
เอ็กดีตัดหญ้า
เอ้ยเดี๋ยวใครปลูกพิซซ่า
อ้าว
มีคนปลูกพิซซ่าด้วยวะเอางั้นเอาไปเป็นปุ๋ยแล้วกันนะอันนี้
เฮ้ยมะเขือเทศ
เกลียดหน้าวะ เฮ้ยหอมหอมหอม
เอ้ยพวกคุณทำอาหารบ้างสิ
ทำอยู่นี่เอาลิปก็ได้ลิปอายอร่อย
เอ้า ถูกหาย
เฮ้ย
ขอโทษมัน ก็ตีนะให้พูดทำไมก็ได้นะ
อ่า
มามองมิกมามองด้วยนะ
เห็นแต่ทำอะไรกันไม่รู้เนี่ยไอ้ข้างในเนี่ยอะมาทำอะไรตอนนี้เนี่ยคนมันหิวแหละ
ทรมาน
บาร์บีคิวซอส
คุณออมคุณออมคุณมาต่อยกับผมหลังบ้านนะ
ไม่
เฮ้ยเอาอีกลูกนะเฮ้ยมาดูห้องน้ำดิดูแขนไอ้ออมดิดูแขนไอ้ออมดิ
ผมไม่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
อ๋อมันถือไม้อยู่เว้ย
นี่แขนเป็น
เฮ้ย เฮ้ย
ของอยู่ไหนอะ
ฮะ
เฮ้ยมึงอ่ะ
แล้วไก่ใครเนี่ย
เฮ้ยมึงอ่ะ
มีอะไร เฮ้ยทำไมมองเงี้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไร
เฮ้ยนี่นี่นี่ชี้ชี้
อะไรอะทำอะไรยังอะอยู่ดีก็มองเหมือนจะหาเรื่องเลยอะ
ปาวิ่งใส่เว้ย
มาเจอตัวที่สนามมวยดิไม้หมดเลย
สีใส่ไป
มีดมันอยู่ไหนอะมีดมันอยู่
เออ
มาสนามมวยดิ
ไหน
อ๋อได้อ๋อได้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ใครมันเอาลิปอายฉันไป
เอ้ย โอ้
ใครเอาลิปอายไป
นี่
เฮ้ยอยากเล่นเกมอ่ะเนี่ยเครื่องเกมเนี่ย เราเล่นเกมอ่ะ
เล่นไม่ได้เล่นได้เหรอ
เอา
มันเล่นไม่ได้
เอาใครนอน
กินไก่ก็ได้วะ
เรานอนดีกว่าเรานอนดีกว่า
อ๋อ
แล้วมันมี cooldown
เฮ้ย ไอคนนั้นอะหันหลังไปสิน่ะ ทำอะไรน่ะ
อะไรวะ
ทำอะไร เป็นไรโยก
เออ
เอ้ยมึงอะ
ฉี่อะไรออกไป
เอ้ยเฮ้ยนั่งนั่งแบบอ่ะ
ไม่
เป็น
ไม่เป็นไรเหรอ
มีดปักนม
ปักจีเหรอ มึงปาโดนซิลิโคนกูเว้ย
ไม่มีผล เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
ตอนที่มันปาใส่ตัวมันมีเสียงชึกเลย
ขอลองดูหมวกได้ป่ะหมวกแข็งว่ะ ซิลิโคนแตกไอ้ ลองปาหมวกหน่อย
ปาหมวก โอ้โห
ทำมาไปคิวดิ
โอ้คุณเอามาทำไหมผมมาทำตลอด
ผมกินอิ่มแล้วผมไม่หิวแล้ว
จะทำมาเลิกยุ่งดี
ผมไม่หิวแล้ว
ผมมาทำตลอดโอ้ย
ถาม ไก่น่องไก่ไก่ปีไก่ปีไก่อร่อยอร่อย
เอ๊ะ เอ๊ะดี
อ๋อ ฟ้าทำไมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดูจะโดน
เดี๋ยว
อย่าฆ่ากันเลยเพื่อนๆเราฆ่ากันไปมันก็ไม่ได้อะไรเราก็เกิดใหม่เลยแล้วกูน่าจะทำบาร์บีคิวอร่อยๆกินกันดีกว่านะทำไมคางเป็นอย่างนั้นอะ
เอาศัลยกรรมมา
คางโคตรเหลี่ยมเลยเว้ย
ไอ้นี่ก็ปลาเขาจังเลยเนี่ย
ทำอาหารทำอาหาร
มันไส้
ได้แล้ว let's go
ไอ้
ใครก็ได้ตบแมงวันดิ
ไม่แดกไรสัตว์ ไอ้เวรนี่ จะกินบาร์บีคิวเว้ย
เฮ้ยเฟิร์สขอไฟเดี๋ยว
โอ้ ย
เดี๋ยวเฟิร์สไฟเข้ามาทอดไอ้เหี้ย
รดน้ำรดน้ำรดน้ำ
โอ้โหสกปรกมาก
เนี่ยเราฉี่ลงต้นพืชแล้วมันก็ดูดซับไปเป็นสารอาหารอะเราเด็ดมากินก็เรากินฉี่ไป
ไปวัด
ต้องควบคุมไฟ
แล้ว
Ketchup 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 อยู่ไหนวะเพิร์ด
ข่าวว่า ketchup
พิซซ่าใครมองมันมาเนี่ย
เอาเครื่องตัดหญ้าหายไปเลยวะ
คุณโอเว่นครับผมทำเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วคุณลองกินไหม
ผมกำลังจะได้กินสิ่งนี้แล้วแหละ
อะไรอ่ะ
มาที่ห้องครัวเร็ว
มันจะไหม้มันจะไหม้
ฉี่อยู่ได้
มาที่ห้องครัวเร็ว
อย่าฉี่
ซีเออ๋อ ไม่มันจะไหม้มันจะไหม้เนี่ยเรียบร้อยไหม้เรียบร้อย
เอ้ยนายดูเอาข้างนอกเอาข้างนอกพิซซ่าไปคาบมา
อ่ะ โอ้
ออกแมปออกแมปไปเลยเว้ย
เอามา
ทำอะไรในส้วมวะ
เอ้ย เล่นอะไรเนี่ย
ฮึบฮึบ
เกมนี้มองหน้าเลยมองหน้าแล้วตายเกม
กูถามเลยปากมึงเป็นเชี่ย
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิด
มันมีคนแอบปามีดอยู่ตรงนู้น
ใครวะ
ไอซิลิโคน
ไอ้สิโค
ไอหลงซิลิโคนอะ
ไหนว่าหายไปหัวไปไหนแล้ววะ
มันหายไปไหนอ่ะ
เอาเฮ้ยหายตัวไปแล้ว
พิซซ่าเสร็จแล้ว
เพราะว่ามันซ่อน
ไอ้ตายหาที่หายไปไหนวะ
อีแก่จะตายไปไหนวะอีแก่
จาน
กูตัวแล้วอยู่ในห้องส้วม
เอาดิเอาดิ
ดีเลย
กระจอกกับเราอะ ต่อยแม่งเลยโอ้ยต่อยดอกคู่เลย
อันนี้
เล่นอะไรกันอ่ะ
ไอ้กระจอกนั่งลงทำอะไรทำอะไรทำอะไรปามาดิ
ป่าดิป่าดิ
ปามาดิ
ป่าดิ
หน้าเหมือนแม่มดเลย
ป่าโดนใครวะ
อ้าว
เอาไข่หาย
โดนลักไข่ไปแล้ว
ไอ้เพิ
เอาไข่ไปอะ
ร์ด
ไอเนี่ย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 ไอสี่คนเนี่ย โอ้นี่
ว้ายเกลือ ไอ้
อุ้ยอะไรปักหลังอยู่น่ะ เมื่อกี้เห็นมีดปักหลังออมอยู่
สปาย
Sunflower oil
เออ
เอานอนไปฉี่ไป
อะไรวะ
เว้น
นอนแล้วฉี่ไป
อาชี
อะไรวะ
เฮ้ยไม่โดนจริงนะเนี่ยเฮ้ยเกินไป
เลิกตามดิ
เออทำอะไรไม่ต้องทำ
ไอ้นี่ดิ โอ๊ย
พาไปตะทอดเลย
เฮ้ยเราต้องขัดขวางอย่าให้มันทำเสร็จ
อุ้ยตกใจ
นี่คือสิ่งท้าทายเว้ยเว้น
ตกใจอะไร
ถ้าไทยเหี้ย ไอ้
เป็นอะไรวะเป็นอะไร
เอ้ยไข่อะไข่ยังไม่เสร็จ
เราทำทิ้งไว้เนี่ยไข่เนี่ย
ก็ทำให้อยู่เนี่ย เสร็จแล้ว
กูไม่ได้ข่าวเว้ย
หมวกทำไมมันมีพลัง
หมอ
หมอ
เฮ้ยนี่เอามาดูนอกดิเจออะไรไม่รู้ลอง
เฮ้ยมันรอค่ะ
ไอ้กูไม่ได้ฆ่า ไอ้เฮฟวี่
ได้กินไข่แล้ว
สุกแล้วโนเว่นสุกแล้ว
อร่อย
เฮ้ยเฮ้ยน่ากินน่ากินอร่อย
ใส่จานให้
โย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 ขึ้นไปสูงเอาสูงเลยสูงเลยจะงามเข้าปากเลย
อะไรเดี๋ยวโยนให้
โยโยสูงเลย
ผับบุ้ม
เอาเลยเอาไป
ลอยฟ้าเหรอ
ไอ้มันไป
อดแดก โอ้ยดูแขน
เวลามันมีใครฆ่ากันคนหนึ่งปุ๊บมันจะฆ่ากันตายหมดเลย
เฮ้ยเตะบอลเตะบอลเตะบอล
เตะแล้ว อะไร
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะเอาด่ากูทำไมแล้วจะด่ากูทำไมจะเตะบอล
นอนเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เลยวะ
เขาเย้
อะไรอะอะไร
ปัญญาอ่อนละทำตัวปัญญาอ่อนละเขาจะทำอาหารกันเล่นเป็นเด็กน้อยเลย
คุณเดินเล่น
นอนด้วยเอ้ยแล้วใครมันนอนตรงนี้วะดูแขน นอนนี่
เอามันออกไปดิ
อะไร
เอาไอเนี้ย
อะไร
เป็นบ้าแล้ว
ไอเนี้ย
ไอ้
เนี่ย
เนี่ยเฮ้ยชี้ไปมันชี้ไปมันไอเนี้ยไอแม่มดเนี่ย
เนี่ยแหละไอ้ไหนอะ
อะไรไม่ได้เป็นแม่มด
นางแม่มด เฮ้ยเราไม่ได้ดื่มเลยมันมีให้ดื่มด้วยนี่
แก้วอ๋อแก้วมันใส่ได้
ฮะ
เดี๋ยวนะมันใส่อะไรอะ
ใช่ไง
งั้นเราก็
เดี๋ยวนะปรุงแก้วเดี๋ยวก่อนคืออะไรก่อนปรุงแก้วเนี่ย
ฮะปรุงแก้ว
ไม่ดื่มมันดื่มได้
นี่เราก็ใส่ยัดมั่วๆไปเลยแล้วเราก็จะได้สูตรใหม่แดกที่ไปโลกแน่
เคยในเกมนะว่าเกมบาร์เทนเดอร์นั่นแหละ
ทำซอสหรือเปล่าวะ
เนี่ยมันปรุงได้เนี่ยปรุงได้เนี่ยใส่แชมเปญขาวอะไรเนี่ยแล้ว
เรากำลังทำน้ำอมฤตจากพระบิดา
เอ้ยเอ้ยดูห้องครัวดิ
<laughs> มาดูที่พื้นดิมาดูที่พื้นดิ
เหมือนปาร์ตี้แล้วแดกเราแล้วไม่ทิ้งขวดไว้ดูดิเฮ้ยเอาไป
ไม่แล้วมันไงต่อเอ้าใคร
เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมาเอ้ยมันเป็นใครก็ได้มันเป็นพิตตี้กลางโต๊ะตรงนี้ดิเนี่ยพิตตี้เนี่ย
เนี่ยพิตตี้มาแล้วพิตตี้
ไปดิ
ในพิตตี้ฉันเป็นพิตตี้เป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้าน
อะไรอะไรฉันนะพิตตี้อย่ายุ่งนะอีซิลิโคน นี่ไง
โอ้โห
ก็ตีละ
แล้วไปฆ่าเขาทำไมเอ้ยจะเอาน้องพี่เอาน้องโมเดลมาดิเอาน้องโมเดลมานั่งกับเราดิ
เออน้องโมเดลมันหายสับสูญแล้ว
เออใช่
เธอยังอยู่เว้ยเธอน่ารัก
เขาไม่คิดถึงแล้วไง
แม่งไว้ใจใครไม่ได้ในบ้านเดี๋ยวหน้าแม่งมอง
มองหน้าทีไรไม่จะฆ่ากันตลอดอยู่กับหมาก็ได้นะ
มาดิมีอะไรยังไม่เลิกป่าเล่นเลิกเล่นมีดดิ
ฮะใหม่
พอกลับไป Battlefield เดียวไป
เอาเอา
กวนตีนเหรอ
อันนี้ไปดูดิไปดูดิไปดูดิ
กวนตีนเหรอ
ไปไหน
เออนั่นแหละดับเบิลบี
ตีนะ กวนตีนนะ ไม่ปักที่ตัวเป็นสองเล่ม ได้เวลารับประทานไก่อย่างอร่อย
ฮะ ไหน
ไก่ที่ผมทำมาตั้งนาน What the fuck มันแย่งไก่กินต่อหน้าต่อตาเลย
สีขาวแบบ
อร่อย
อะไรอะใครแย่งใครใครแย่งใคร
นี่ครับ นี่ครับ
เฮ้ยไอตัวนั้นอะไรอะอะไรอะ
คน
นี่
ไอ้อาปาก
ใครแย่งไก่ใครแย่งไก่
ไอ้นี่แย่งไก่ฆ่ามัน
นี่
คนไหน
ไอ้นี่ครับไอ้นี่ ไอ้นี่ครับ
เหี้ย
เอ้ยถามเลยตรงนี้รูปใครเนี่ยอยากรู้เลยตรงนี้รูปใครเนี่ยตรงนี้
เรา
อ้าวเฮ้ยมันเปิดล่างได้ด้วยเหรอ
กลาง
โอ้เปิดได้ดิ
อะไรไงเพิร์ด
ยืนหันไปคนละคนเลยเนี่ยเล็งคนละคน
ไม่ หันทุกคนหันขวาหมดเลยทุกคนหันขวาตัวเอง
หันขวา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 
หันไปทางคนทางขวาตัวเองหันคนทางขวาของตัวเอง
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ตายหมดเลยป่ะ
ตายหมดเลยตายหมดเลย
ตายหมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดินน้ำลมไฟ
บิดเท้าทั้งไฟทั้งไฟทั้งน้ำ
พอ น้ำผิดปัก
อะไรอะไร
กระจอก
ข้างหลังเลย ไปเว้ย
กระจอก
ดังเห็นบาร์บีคิวไม่ได้กูหิวข้าว
อยากกินอะไรครับคุณเอกดี
อยากกินลาซานญ่าพิซซ่าโคโรนาข้าวผัด
อยากว่าอยากกินอะไร
มันจะกินมีดเลยปลาทำมันเลย
ไม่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 
นาย
ไอออมันมองหน้าตลอดเวลาเลยเว้ย
นาย
ดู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 ออมหลบออมหลบจะปาอะไรจะปาใส่เพิร์ด
เฮ้ย
อะไร
ไอ้นายมีดปักตูดมึงอะ
มาทำบาร์บีคิวแล้วเว้ยไม่ได้เอามีดปากันเล่นเลยปาไปของเล่นเลยเว้ยคนไม่แดกแล้วแมงวันแดกแทนแล้วเว้ย
โอ้ โอ้ ใครไปไหม ใครอยากจะไปไหม มาทีเดียวมาให้เรียบร้อยเลยมาใครมั้ยฮะมึงเหรอ มึง
เกิดแล้ว
เออจีใส่ด้วย
คุณงอนแล้วครับคุณเบิร์ต
ชี้
เดี๋ยวไปเก็บฆาตกรรมไปเร็ว
ตัวได้นะเราอะตัวได้อะไปอยู่ไอ้ขอเนื้อ
มาคู่
ไอ้เฟิร์สขอต่อยหนึ่งหนึ่งก่อนไปดิขอต่อยหนึ่งหนึ่งเอ้ยไปอยู่มุมไปอยู่มุมอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม
กรรมการ
ผมวิ่งมารับเลย
3 2 โอ้โห
เอาจานวางไว้ด้วย
มึงยังจะฉี่
จะปิดแล้วช่วยคำบีบไว้กันหน่อยเถอะ เอาล่ะก็ดู สำหรับคลิปนี้การที่มาเล่นเกมปิ้งบาร์บีคิวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าแน่สนุกมากๆเลยพวกเราเนี่ยเป็นเกมเรียกว่าออกมาได้พักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะราคา63 บาทลิงก์เกมอยู่ด้านล่างใครอยากซื้อลองซื้อมาเล่นกับเพื่อนได้นะสนุกมากๆเลยใครดูมาจนจบขอบคุณมากเลยครับและฝากที่จะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเวลาลงคลิปอะไรมาเล่นอะไรจะได้ไม่พลาดมาดูก่อนใครเลยสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า เอ้ย